Oh my god ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกริดจาก Krit Channel และในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกล่อง Pokemon Trading Card Game หรือ Pokémon TCG ชุด Perfect ระฟ้า ซึ่งการ์ดที่ผมอยากได้ก็จะมีดังนี้เลยครับ โอเคครับ งั้นเราไปเปิดกันเลยครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับ อู้ว้าว ดูซองสิครับ เท่ครับ เท่มากครับ โอเคครับ เรามาเปิดกันเลยครับ มา ต้องได้สิดิวรันดอน ดิวรันดอน ดิวรันดอน alternate art นี่คือสวยมากนะครับ จะเป็นจะเป็นคล้ายๆกับ เออเหมือนกินข้าวกับเทรนเนอร์อะไรประมาณนั้นครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ใบแรกเป็นไดโอโดครับ สาวน้อยนักเรียนแบบครับ ภูคูลินอู้วันนี้เป็นแบบเหมือนถักครับ เห็นไหมครับ เหมือนถักครับ ฮาซึเบรโร และใบสุดท้าย ว้าว เป็นอาธรรมดาครับ รุนปัปปาครับ รุนปัปปา รุนปัปปาครับ รุนปัปปา ไปครับซองที่สองครับ คือซองอันนี้ดูสวยครับ สวยแบบเหมือนเป็นไฟฟ้าครับ ก็ชื่อ ก็จะจะพูดทำไมเนี่ยกีดก็ชื่อบล็อกมันคือ Perfect ละฟ้า เฮ้ย แปลกจริงๆเลย <laughs> มาครับ ใบแรก แอปโซ จิเฮด อูเดปโป สาวน้อยนักเรียนแบบ และถ้วยสับเปลี่ยนครับ ดิวรันดอน ดิวรันดอน ซุยคูนก็ได้ซุยคูน เอ๊ะ ซุยคูนมีเด็กมีในบูธนี้หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจครับ อาจจะมีครับ กาล่าเนียคิงครับ ไกลกาครับ เด็กนักเรียนหญิงครับ บลอสเตอร์ครับ และใบสุดท้ายเชือกหลบหนี ไปครับซองที่สี่ number four มาครับเชือกหลบหนี มามาเคโร กาล่าเนียสครับ แล้วก็เป็นภูคูลินและใบสุดท้ายเป็นซาซันดราครับ เครื่องหอมวิวัฒนาการ อาซึโบ ซิมโบลา กาลาเนียสแล้ว เฮ้ย มาเลยครับทุกคน เอส อาร์ ว้าว อู้ อู้มาลุ้นกัน Oh my god Alternate Art ครับ ใช่ไหมครับ เป็น on one B on one V ครับ ใบแรกครับ Alternate Art ตั้งแต่เปิดเปิดโปเกมอนการ์ดมานะครับ Alternate Art ใบแรกครับ เป็นออนเวิร์นครับ สุดยอด ทานมังกรครับ สวยงามครับเพื่อนๆ ปรากฏว่าได้ได้ได้ Alternate Art ของ ของตัวนี้อีกทีนี่ก็คือแบบสุดยอดครับ นี่เพิ่งเปิดไปหนึ่งสองห้าซองเองครับ มาแล้วครับ Alternate Art สุดยอดดวงจะดีไปไหน แล้วก็ไม่ได้อีกเลยหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แล้วครับ พูดเล่นครับ ต้องได้อีกสิครับ ต้องได้อีกสิครับ ได้แบบทุกซองเลยไหมครับ ไม่ใช่ครับ อันนั้นเขาอาจจะพิมพ์ผิดครับ แบบโซนัสเครื่องรวนครับ ปล่อย Alternate Art ออกมาทุกอัน แล้วก็ลงซองหมดเลยครับ ฮาซึโบ โมโนซึ บาเคจะ และปัจจุบันว้าว เด็กคิงครับ โอ้ออนเวิร์นครับ สุดๆครับ ฮาฮาริเทยามะครับ แอมูโด กูเลกรูครับ ไกลออน และสุดท้ายถ้ำคริสตัลครับ Perfect ละฟ้า Perfect ละฟ้า โซนัส ไกลกา แอมูโด ยารุคิโมโนะ และใบสุดท้ายถ้ำคริสตัล แอปโซลครับ คุซุเนะครับ อุเดปโปครับ อูลูครับ และใบสุดท้ายคิวเรมครับ มากครับลุ้นครับลุ้น Alternate Art สุดยอดครับ นี่มันสุดยอด รู้สึกดีใจมากครับ โอ้ สุดยอดไปเลย Twin Energy ครับ ผู้เล่น ฮิยัปปุครับ เอบิวาร่าและใบสุดท้ายโอ้กาล่าทันเดอร์ครับ กาล่าทันเดอร์ จากบล็อกสองยอดนักสู้เป็นการ์ดหนึ่งในสามที่เจ๋งนะครับ แต่พอมาเป็นบล็อกนี้ก็เขาไม่ใช่ signature นะครับ ก็จะเป็นการ์ดธรรมดา แต่ก็จะมีแบบ holographic ล้อมรอบครับ ก็ถือว่ายังโอเคครับ เพราะว่ามันเป็นโปเกมอนในตำนานด้วยครับ เครื่องหอมวิวัฒนาการ ทิวโท ฮิยากิครับ ซิมโบลา และใบสุดท้าย จีจีรอนครับ เฮ้ย เรื่องจริงปะเนี่ย ได้ alternate art แล้วไม่มาเลยเหรอ <laughs> Twin Energy อียาปุครับ บาเคตจา ทิวโท และใบสุดท้าย โคโอลิปโปไม่ ไม่มาเลย ไม่มาเลย ตัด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  ฮาริเทยามะ โซโดครับ สาวน้อยนักเรียนแบบครับ ไกลออนแล้วยังไม่มา <laughs> พัมจินครับ กาลาเนคิง มาคุโนชิตะ โซโด วูลู และใบสุดท้ายวงงงงงงซุยคูนวีครับ ว้าว ซุยคูนวี yeah วู้ yeah มาแล้วครับ สองใบแล้วครับสำหรับการ์ด V ครับ V Alternate Art กับ V ซุยคูนครับ โซนัสครับ เด็กนักเรียนหญิง เคลฟีครับ ยารุคิโมโนะ แล้วก็ Rescue Carry ครับ มาครับ ต่อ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 เชือกหลบหนีครับ ขออภัยครับ อุเดโปเผลอดึงไปสองใบครับเมื่อกี้ แอมูโด อืม นามาเคโลครับ แล้วใบสุดท้ายเดียวกา ชับช้าช้า มาหน่อยนะ ขอใบเจ๋งๆขอใบเจ๋งๆถุงมือขุดรูครับ โมโนซึครับ นามาเคโร พูลิน และใบสุดท้าย ทิวทาลิส มาครับ เปิดกันต่อ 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 อุปกรณ์ป้องกันใบหน้า อิยักกี ใบบูลูครับ ซิมโบลา และใบสุดท้ายมาอีกแล้วครับทุกคน อาร์ อาร์ ครับมาลุ้นพร้อมกันครับ โอ้พลังจิตปึ๊บว้าวโกลูกครับ เป็นโกลูกวีครับ นี่นะครับ โกลูกวีครับ ไปกันต่อครับ ของดีๆ สามใบแล้ว แต่อยากได้ตัว signature ครับ เป็น วี แม็กซ์ ด้วยนะครับ อยากได้ตัวนั้นมากครับ แต่แค่ แต่แค่ได้ Alternate Art ก็หูพอใจแล้วครับ สำหรับกล่องนี้ครับ ม้วนคัมภีร์จู่โจมครั้งเดียว ม้วนแห่งเขี้ยวมังกร แอมูโดครับ เด็กนักเรียนหญิง เอบิวาร่า และใบสุดท้าย เออโคดูร็อกครับ โคคูล็อก เอ้ย โดคูล็อก ขออภัยครับ อ่านยากครับ ตัวหนังสือมันจะออกเป็นแนวแบบ ตรงตัวหยักมันจะไม่มีบอกครับ มาครับ โคโอริโปะ พูคูลินครับ ฮิยัปปุครับ จิเฮ และใบสุดท้าย โอ้ วีแม็ก มาจนได้ครับ วีแม็ก อู้ทานมืดฟาบว้าว ดัสลาส วีแม็ก นี่นะครับ ดัสลาส วีแม็ก เปิดกันต่อครับ เปิดกันต่อ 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 ปุ๊บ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  ใบแรก กีจิรอน ฮาซูเบโร พูคูลิน ทิวโท และใบสุดท้าย อู้ อาอามาแล้วครับ เป็นโปเกมอน V ครับ ถ้ามังกร อู้ มังกรมาแล้ว signature ของเรา ดิวลันดอนครับ ดิวลันดอน นี่นะครับ ดิวลันดอน เฮ้ๆ มาแล้วครับ เปิดกันอย่างต่อเนื่องครับ ไดโอโดครับ ฮาซึโบครับ กูเรกรูครับ ไกลกาครับ คิบานะครับ พิมจินครับ <laughs> พิมจิน เอ้ย ไม่ใช่ครับ พัมจินครับ พัมจิน ขออภัยครับ มันเหมือนกับฟักทองเห็นไหมครับ จากพัมกินต้องกลายเป็นพิพัมจินครับ เป็นชื่อโปเกมอนครับ คลฟฟี่ ยัปปุ ยาลุคิโมโนะ และสุดท้าย ว้าว วีแม็ก วีแม็ก อะไร อู้ ถ้าต่อสู้ ว้าว เย้ ว้าว เป็นลูกาลูกัน วีแม็ก ครับ อู้ อู้ ลางมาดีนะครับนี่ไม่ค่อยได้ตัวซ้ำๆกัน หมายความว่าไม่ได้บอกว่าไม่ได้ว่าซ้ำกันนะครับ หมายถึงว่าแบบ V กับ V Max นะครับ แต่ผมอยากได้ตัวนี้ครับ เป็น V กับ V Max ครับ เป็นดิวลันดอนครับ ถ้า Alternate Art มาสองใบในสองกล่องจะเกิดอะไรขึ้นครับ เออขอเอาไปครับ สองใบในหนึ่งกล่องครับ สองใบในสองกล่องก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เพราะว่าคนนั้นอาจจะโชคดีครับ Rescue Carry ครับ คุซุเนะ มาคุโนชิตะ วูลู และใบสุดท้าย Fox Light ครับ โคโฮ โคโอลิปโปครับ โคโฮลิปโป บลอสเตอร์ครับ โซโดครับ ใบวูลูครับ โอ้ ใบสุดท้าย อาร์ อาร์ วี มา อู้ ว้าว Dust Dust V ครับ Dust Dust V สุดยอด มาครับ ไปกันต่อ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  ทิวทาลิสครับ สาวน้อยนักเรียนแบบครับ บาเคตจา ไกลกาและใบสุดท้ายม้วนคัมภีร์จู่โจมครั้งเดียวม้วนแห่งเขี้ยวมังกรครับ ตัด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  มาครับ พัมจินครับ ฮาชิโบครับ ไบวูลูครับ กูเล็กรูครับ และอู้ ทาไรมังกรอะไร โอ้ว้าว นี่แน่ ออนเวิร์นครับ เป็นออนเวิร์นวีครับ อันนี้เป็นออนเวิร์น Alternate Art เอส อาร์ และอันนี้คือออนเวิร์นวี มันต่างกันนะครับ แต่มันก็ดูคล้ายๆกับ คล้ายๆตัวเดียวกันอยู่เลยครับ ตรงปีกนะครับ แต่ว่า Alternate Art เท่กว่าครับ มันเท่ตรงที่ว่ามันจะ แต่อันนี้น่ารักครับ ต้องเรียกแบบนี้ดีกว่าครับ มันสวยกันคนละแบบ สวยแบบเท่กับสวยแบบน่ารัก <laughs> ไปลุยกันต่อตัดหลุดแล้ว อืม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 อุปกรณ์ป้องกันใบหน้าครับ โซโด ฮาซึเบรโร ทิวโท และใบสุดท้าย แอปโซ สองซองสุดท้ายเท่านั้นครับ สองซองสุดท้าย มาเสี่ยงดวงกันครับ มาเสี่ยงดวงกันครับ มาเสี่ยงดวงกัน โดคุล็อกครับ พูลิน กาลาเนียส เอบิวาร่าและ อู้ว้าว กาลาไฟเยอร์ แบบโฮโลแกรมรอบแผ่นนะครับ และซองสุดท้ายครับ วี แม็กซ์ ครับ วี แม็กซ์ ขอ วี แม็กซ์ ดิวรันดอนครับ ดิวรันดอน ขอ วี แม็กซ์ ดิวรันดอนครับ ฮาริเทยามะ เด็กนักเรียนหญิง ฮุชเนะ แคลฟฟี และใบสุดท้ายไม่มาครับ ถุงมือขุดรูครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวไปดูของดีที่เราได้กันเลยครับ ไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูของดีที่เราได้กันเลยครับ เริ่มจากการ์ดที่มีโฮโลกราฟิกล้อมรอบก่อนนะครับ ก็จะมีกาล่าไฟเออร์ ดิอัลกา กาล่าทันเดอร์ คิวเรม เด็กคิง ซาซันดรา แล้วก็เป็นลุนปะปาครับ แล้วเรามาดูโปเกมอน V หรือ R สองตัวกันก่อนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ใบนะครับ ก็จะได้แก่ ออนวน V ดิวลันดอน V ครับ ซุยคุน V ครับ โกลูก V ครับ แล้วก็ดัสดัสดัส V ครับ แล้วเรามาดู V Max ที่เราได้กันเลยครับ ดัสดัส V Max ครับ แล้วก็ลูกาลูกาน V Max แล้วก็มาดู Alternate Art ใบแรกที่ผมได้นะครับ หรือ เอส อาร์ นะครับ ก็คือ On One V ครับ สวยงามมากครับทุกคน ว้าว ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกล่อง Pokemon Trading Card Game ชุด เพอร์เฟคระฟ้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และไปดูเอาครับ ว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร บ๊ายบาย